ก็เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของวิธีการที่จะติดตั้งตัวกล้อง บันทึกเหตุการณ์หน้ารถนะครับ ซึ่งผมจะติดตั้งเข้าไปกับตัว fuse tap ของรถนะครับ ซึ่ง แต่เดิมเนี่ยเวลาที่เราจะติดตั้งเนี่ยมันจะต้องมีตำแหน่งฟิวส์ที่อยู่หน้ารถนะครับ ทีนี้ fuse tap ที่ผมพูดถึงเนี่ย ผมให้ดูก่อน อันนี้เป็น fuse tap ที่ผมพูดถึงนะครับ ก็คือ ตัวนี้จะใส่เข้าไปกับฟิวส์หน้ารถนะครับ อันนี้ก็คือไปซื้อได้ทั่วไปเป็น fuse tap นะครับ แล้วก็ผมก็ต่อมาเรียบร้อยมาเข้ากับหัวที่จ่าย สิบสอง โวลต์ outlet นะครับ ปลายสายอีกด้านหนึ่งก็คือขั้วลบ ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องหา ground ว่าเราจะไปลง ground รถตรงไหนดีนะสำหรับตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น ตัว car charger นะ ของตัวเสี่ยวมี่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะมาต่อตัว ยู เอส บี เพื่อเข้าไปกับที่กล้องของเสี่ยวมี่นั่นแหละนะครับ อันนี้ก็คือรูปแบบของการต่อ เดี๋ยวเราก็จะเอาฟิวส์รถนะครับ ที่เป็นฟิวส์สิบห้า แอมป์ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ แต่ทีเนี้ยประเด็นอยู่ตรงที่ว่าเราจะเข้าไป service ตัวฟิวส์ได้ยากมากนะครับ ที่ผมดูเนี่ย คือจากคู่มือที่ผมดูเนี่ยให้แกะตรงนี้นะครับ เพื่อเข้าเห็นไหมมันมีบากตรงนี้อยู่เห็นไหมแต่พอผมแกะมามันก็เป็นช่องว่าง ซึ่งไม่สามารถจะ service ฟิวส์ได้นะครับ หรือ ให้แกะฝาด้านล่างตรงนี้มันจะมีแผงปิดอยู่ แกะไปก็ service ไม่ได้อีกผมไม่เข้าใจเหมือนกัน สุดท้ายเนี่ยผมเห็นว่าเนี่ยตรงเนี้ย เป็นตำแหน่งที่ใช้ในการ service ได้ดีที่สุด แต่มันมีสปริงล็อกตรงนี้ ซึ่งสปริงตัวเนี้ยมันส่งผลกระทบเลยคือผมไม่สามารถที่จะแกะออกมาได้เลยนะ ทีนี้ไอ้สปริงตัวเนี้ยปัญหาของมันคืออะไรก็คือมันติดอยู่กับตัวเครื่อง นะครับ ปัญหามันก็เลยกลายว่าเกิด ผมก็ต้องถอดออก พอถอดออกปั๊บปัญหาคืออะไร มันดูดไม่ติด เพราะว่ามันไม่มีสปริงมาค้ำใช่ไหมผมก็เลยแก้นี่สังเกตไหมผมใช้แม่เหล็กนีโอไดเมียมนะครับ ตัวเล็กนะ ขัดตัวพลาสติกนิดหน่อยแล้วก็ใช้กาวช้างนะครับปะเข้าไป แล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนกันสังเกตไหม ตัวนี้ก็จะมีแม่เหล็กนีโอไดเมียมเหมือนกันเล็กๆนี่ตรงนี้ไหมเวลาผมปะเข้าไปเห็นไหม อยู่เหมือนกัน แน่นเหมือนกันนะ และเวลาเราจะ service ก็แค่กดเหมือนกับพวกถอดเอาพวก อะไรอะพวกเก๊ะวางของของรถทั่วๆไปได้เลยนี่ เราก็บีบตรงนี้นิดนึง นะแล้วก็ดึงสลักออก ปึ๊บนี่สลักตัวนี้อีกอันนึงหลุดแล้วเห็นไหมแล้วเห็นตำแหน่งฟิวส์ยัง เห็นยัง ตำแหน่งฟิวส์เดี๋ยวผมดูดิมองเห็นหรือเปล่า ตำแหน่งฟิวส์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยไหมเรา service ง่ายเลยคราวนี้เห็นไหม เปิดฝาตรงนี้เองยัง service ยากเลยนะผมว่านะกว่าจะเข้าถึงเนี่ยมันยากอะ่ะผมว่าตรงนี้ง่ายเลย ถูกไหมเพราะว่าเวลาเรา service ฝาตรงด้านข้างตรงนี้มันก็มือเอื้อมมาลำบากแต่ตรงนี้คือเห็นเลย อย่างตรงนี้สังเกตดูนะผมเห็นเลยเนี่ยฟิวส์สิบห้าแอมป์ตรงนี้ พร้อมที่จะแบบเข้าไป service ได้เลย ง่ายไหม ตรงนี้เลยง่ายเลยแล้วก็ขั้วลบนี่ผมเห็นแล้วเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมใช้ขั้วลบตรงนี้ ง่ายแล้วใช้ขั้วลบตรงนี้ขันเข้าไปจบเลย เอาไงให้มันสวยนะครับเพราะว่าชุดฝานี้ถ้าเปิดออกมานี่ สายมันจะอ้อมมาแบบ น่าจะเข้าตรงนี้นะผมว่านะอาจจะต้องถอดตรงนี้ก่อน เดี๋ยวถอดตรงนี้ก่อน ต้องเอาเครื่องไม้เครื่องมือมานะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ทีนี้เวลาเราจะแกะนะครับไอตัวฝาข้างตัวเนี้ย เพื่อผมจะลอดสายออกไปถูกไหม มันจะต้องดึงชิ้นคิ้วยางตัวนี้ออกมาก่อนดึงออกมาทางนี้ตรงๆเลยนะดึงออกมาเลย มันจะแน่นนิดนึง ดึงออกไปครับให้ถึงแค่ประมาณนี้พอนะเพราะเดี๋ยวเราจะรื้อเสา A ตรงนี้นิดนึงเพื่อจะอ้อมสายขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วก็สิ่งที่ต้องมีเลยก็คือ เหมือนกับเป็นตัวงัดพลาสติกเพราะไม่งั้นนะรถเป็นรอยแน่นอนนะครับ งัดเข้าไปประมาณนี้ นะครับมันจะมี มันจะมีกิ๊บล็อกอยู่ข้างในนะครับ งัดอาจจะแน่นนิดนึงนะเพราะว่า รถมันของใหม่นะครับค่อยๆงัดไปครับ มันจะมีกิ๊บอยู่ตรงนี้ นะประมาณนี้แป๊บหนึ่ง ดึงสลักออกมากัน นะครับตรงนี้ก็มี กิ๊บล็อกอีกตัวหนึ่ง โอเค เราดึง ออกมาได้เลยครับ ปึ๊บ ผมดึงตรงนี้กัน มันจะ ลำบากหน่อยนะ อ่าครับ หมดละ นะครับก็ประมาณนี้เราได้พื้นที่แล้วนะเดี๋ยวผมจะลอดสายขึ้นไป เพื่อที่จะ ร้อยนะครับเราดึงอันนี้ออกมาแล้วเดี๋ยวผมเก็บสายนี้ก่อนมันเกะกะ เดี๋ยวค่อยทำเก็บไปก่อน อ่าทีนี้ ที่ต้องทำต่อนะครับก็คือ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่ากล้องจะเห็นไหมมันมืดนะ อ้าวผิด มันเป็นฟิวส์แบบมินิ จบเบย ผมดูผิดเป็นฟิวส์มินิ ที่ผมมีตอนนี้คือไมโครใช้ไม่ได้นะครับแสดงว่าผมต้องสั่งมาใหม่นะ ไว้เดี๋ยวค่อยมาดูตอนที่ผมแกะแล้วกัน <laughs> เสียเวลาเปล่าเลย มานั่งทำอืมนะครับ ก็หลังจากที่เราจะ เดินสายนะผมก็จะวางตำแหน่งกล้องนะเพื่อเช็คดูว่าตำแหน่งไหนที่ผมคิดว่ามันเหมาะนะครับที่เหลือคือสายที่เดี๋ยวเราจะลอด ลอดสายเข้าไปนะครับนี่ เนี่ยเราก็จะลอดเข้าไปตรงนี้ ไม่ได้ยากอะไรเลยไหมเนี่ยจริงๆนี่ลอดเสร็จแล้วนะเนี่ยเห็นไหม ที่เหลือคืออันนี้เดี๋ยวเราจะถอดชุดนี้ออกนะเราดึงอันนี้ออกมา ตัวยางเมื่อกี้ที่เราเห็นนั่นแหละนะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นสลักเฉยๆเราดึงได้เลยนี่ นะครับนี่เห็นไหม ง่ายมาก อันนี้ยัดเข้าไปได้เลย เดี๋ยวผมดูก่อน นี่นี่ร้อยไป ร้อยเข้าไปตรงนี้เห็นไหม ชุดนี้ นี่ปั๊บ ปั๊บ เรียบร้อยเห็นไหม เราร้อยเข้าไปแล้ว นะครับ เช็คดูว่า หมุดยึดอะไรมันแน่นดีนะ โอเค นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะยึดชุดนี้ นี่เห็นไหม นี่นี่ประมาณนี้โอเคเรียบร้อยอ่ะยึดเข้าไป เสร็จแล้ว ง่ายนะ อันนี้เดี๋ยวเอา ชุดไม้ติมของเสี่ยวหมี่ นี่หน้าตาแบบนี้นะ ยัดเข้าไป อืม ปั๊บปั๊บ แทงเข้าไป แค่นี้เอง อยู่แล้วเห็นไหม เรียบร้อย นะครับ เราก็จะเดินสายเนี่ยเก็บเข้าไปข้างใน กับตัว ยู เอส บี ตัวนี้นะอ้อมเดี๋ยวผมลงก่อน อ้อมเข้ามา นี่ แล้วเอา ยู เอส บี อ้อมมา ผมดึงก่อน ครับ ยู เอส บี ผมก็อ้อมเข้ามาตรงนี้ นะครับแล้วก็ตำแหน่งของ fuse tap ที่เราทำไว้นะครับก็ต่อจ้ำกลับเข้าไป แค่นั้นเองนะครับเราก็เอาตัวนี้เก็บ ให้เรียบร้อย นะครับ เช็คตัว ยึดดีๆนั่นนะโอเคเรียบร้อยนะครับประมาณนี้ อืม หรือร้อยเข้าตรงนี้ดี นี่มันดูเตี้ยไป ร้อยเข้าข้างบนดีกว่า นะครับจะได้แบบว่าดูสวยงาม นะ ปึ๊บจริงๆไม่ต้องถอดก็ได้นะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มันมียางมารัดยางไอตัวขอบประตูมันลงพอดีอะร่อง เนี่ย เดี๋ยวเรายางประตูเข้าไปก็พอดีแล้ว นะครับนี่เห็นไหม แล้วก็เดี๋ยวเราจะติดฝานี้คืน อ่าฝานี้ก็ใส่คืนนะครับเนี่ยผมเก็บสายดีๆก่อนอ่ามันจะได้ไม่ชนนะครับ โอเค เรียบร้อย อืม ปั๊บ จัดให้มันดีๆก่อนมันเข้าที่เข้าทางก่อนโอเค เรียบร้อย แล้วก็ดันเข้าไป เสร็จแล้วเห็นไหม แล้วก็ที่เหลือคือยางขอบประตูครับยึดกลับเข้าไป ยึดดีๆนะครับเดี๋ยวน้ำเข้า อืม นี่เลยเห็นไหมง่ายไหม ตอกไป ปั๊บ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 ลูดลูดซะหน่อย เอ๊เรียบร้อย ตำแหน่งบางอันที่มันไม่เข้าที่เข้าทางก็จัดซะหน่อย เรียบร้อยเห็นไหมครับเสร็จแล้ว แล้วก็ fuse tap รอก่อนแล้วกันนะเพราะว่าผมต้องไปเปลี่ยนเป็นแบบมินินะครับแล้วมาว่ากันอีกที สวัสดีครับเพื่อนๆ หลังจากคราวที่แล้วที่เราดูกันนะ ก็ผมได้ fuse tap มาแล้วนะครับคราวก่อนเนี่ย fuse tap ตัวนี้มัน เป็น fuse tap แบบไมโครนะครับวันนี้ผมได้ fuse tap ตัวที่ถูกต้องมาแล้วอันนี้คือ fuse tap แบบที่เขาเรียกว่าแบบมินินะครับ ก็คือจะมีฟิวส์เข้า ตรงนี้ นะครับแล้วก็ฟิวส์เดิมของรถก็คือตรงนี้นะครับประมาณนั้น แล้วก็ผมก็จะมีตัว outlet สิบสองโวลต์อยู่ตรงนี้ อันนี้ผมพันผ้าเทปแล้วแหละเทปพันสายไฟสีดำนะครับกับตัว charger นะมารอไว้แล้วนะครับประมาณนี้ ทีนี้สิ่งที่เราจะทำกันก็คือ ไอ้ตัว service สำหรับตัว port ที่จะเข้าไปถึงเนี่ยมันจะต้องผ่านในตัวเก๊ะข้างคนขับแบบนี้นะครับ ก็ผมทำการแปลงไปแล้วนะครับถ้าดูตรงนี้จะเห็นเลยนะว่าเนี่ยผมแปลงตัวสวิตช์แม่เหล็กไปแล้ว นะครับไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนี่สวิตช์แม่เหล็กผมแปลงไปแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้เหมือนกันเห็นไหม จะเป็นแม่เหล็กนีโอไดเบียมนะครับเป็นแบบเล็กๆนะ ของเดิมมันจะเป็นสปริงเพราะฉะนั้นไอ้สปริงพวกนี้มันจะทำให้เราแบบเวลาเราแกะไอ้ตัวนี้เราแกะไม่ได้สปริงมันจะค้ำอยู่สองฝั่งนะครับ ซึ่งมันก็จะ service ยากนะครับ port ด้านข้างนี้บอกเลยว่า service ไม่ได้นะ ผมเข้า access ถึงตำแหน่งฟิวส์ไม่ได้เลยนี้บอกเลยเพราะว่าฟิวส์จะอยู่ข้างหน้าพอถอดไปเสร็จก็จะเจอชุดเหล็กขวางผมมองไม่เห็นอีกนะครับยากตรงนี้ง่ายกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็เอาชุดสปริงออกผมว่าเอาสปริงสองฝั่งออกนะครับแล้วก็ใช้แม่เหล็กนีโอไดเบียมเล็กๆเนี่ยสองอันมาติดกาวเข้าไปก็อยู่แหละแล้วเวลาเราติดเห็นไหม อยู่เหมือนกันเห็นไหม ไม่ใช่ว่าไม่อยู่เห็นไหม นะครับทีนี้เราจะเอาออกไงเพราะเราจะเข้า service ตำแหน่งของตัว fuse tap ที่เราจะเข้าถึงนะครับเดี๋ยวผม ดึงออกมาก่อนอันนี้ก็จะเหมือนเป็นเก๊ะของพวก ทั่วๆไปสำหรับผู้ผู้โดยสารตอนหน้านะก็คือจะมีสลักนะครับบีบอยู่ตรงนี้ แล้วก็ดึงออกนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลิ้นล็อกนะครับก็ดึงออกเห็นไหม ชุดนี้นะเห็นไหมตรงนี้ นะครับนี่เป็นสลัก นี่คือสปริงที่ผมบอกมันจะเกี่ยวหูฝั่งนี้กับหูฝั่งนี้ เข้าข้างในซึ่งบอกเลยแกะยากมากนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ work ไงอ่ะผมเอาออกไป ตำแหน่งที่เราจะดูกันต่อนะครับเนี่ยผมให้ดูตำแหน่งที่เราจะ service กันก็คือตัวนี้ครับฟิวส์ตัวสิบห้าเห็นไหมเนี่ยตอนนี้มันกลับหัวว่าคราวที่แล้วผมใส่กลับหัว หมายเลขนี้ที่เห็นอยู่สิบห้าเนี่ยคือฟิวส์ที่เราจะถอดออกแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ตัว fuse tap เข้าไปนะครับเครื่องมือที่เราจะใช้ในการถอดออกจริงๆมันจะเป็นพวกเครื่องมือเป็นแบบเหมือนเป็นเป็นกิ๊บเพื่อดึงซึ่งผมว่ามันก็เข้าถึงลำบากใช้เป็นคีมปากจิ้งจกดีกว่าง่ายกว่านะครับแล้วเราก็จะ service ตัว port นี้ขั้วลบ เพราะว่าตัว fuse tap ที่เราจะต่อเนี่ยสังเกตดูนะ fuse tap ที่เราจะต่อมันจะต่อเข้ากับตำแหน่งฟิวส์สิบห้าเมื่อกี้เนี่ยนะครับตัวนี้จะต่อขั้วลบซึ่งขั้วลบตัวนี้จะต่อเข้ากับชุดนี้นะครับเป็น ground นะครับผมใช้น็อตเบอร์สิบล้อไว้แล้วเห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวผมก็จะขันในน็อตเบอร์สิบตัวนี้เข้าไปนะครับเพื่อล็อกแล้วก็ใช้ตรงนี้เป็นตำแหน่งของตัว fuse tap เพื่อจะเข้า ไปเหมือนจ้ำผ่านอ่ะ กับตัว outlet สิบสองโวลต์เดิมของรถนะครับเดี๋ยวมาดูตอนทำกันดีกว่าผมจะถอดฟิวส์สิบห้าแอมป์ตัวนี้นะครับออกนี่ครีมปากจิ้งจกที่ผมบอกนะ ถอดออกครับ ปึ๊บออกมาแล้วเห็นไหมฟิวส์ตัวนี้เป็นฟิวส์แบบมินิเหมือนกัน แต่ทีนี้ผมอยากจะเช็คดูว่าการต่อของผมต่อถูกต้องหรือเปล่านะครับเพราะว่าตัวนี้มันมีเป็นตำแหน่งฟิวส์ที่เป็นทิศทางเหมือนกัน นะครับก็ จะต้องมีทิศทางในการต่อ เดี๋ยวมาดูกันนะ ก็หลังจากที่รื้อมาเรียบร้อยปรากฏว่าขั้วลบที่เราดูกันเมื่อตอนต้นนะตรงนี้ใช้ไม่ได้นะ ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้องมาหา ground ตัวอื่นซึ่งผมเจอแล้วก็คือตรงนี้ตัวถังนะเราจะใช้น็อตนะครับประมาณนี้เดี๋ยวผมให้ดู น็อตประมาณนี้นี่ สองตัวนะไขเข้าไปเป็นตัวยึดนะครับเข้ากับชุดนี้เนี่ยน็อตตัวนี้นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไขก่อนแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะว่ายังไงนะครับแป๊บหนึ่งนะ ผมใช้น็อตตัวนี้แหละ ใส่เข้าไปกับแหวนเอ้ยกับตัวน็อตตัวเมียนะครับ ไขเข้าไปครับ อันนี้ง่ายไม่ยากเราก็เปิด service port ด้านข้างนะครับที่ผมแกะให้ไปดูแกะให้ดูเมื่อตอนต้นนะครับที่เพื่อนๆดูไปแล้วนะ ผมด่วน นะครับ ปึ๊บโอเคนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะ ใช้ตัว ground ที่ fuse tap มีนะครับนี่หน้าตาแบบนี้เนาะ ใช้ ground ตัวนี้ไขนะแต่ว่าผมใส่นี้เพื่อ test ก่อนแล้วกันนะ ผมอยากรู้ว่าสุดท้ายแล้วจริงๆแล้วมันโอเคจริงหรือเปล่า นะครับประมาณนี้นะ เปลี่ยน เอาผมลอง test ก่อนนะครับว่าสุดท้ายแล้วมันโอเคจริงหรือเปล่า ปึ๊บอ่าผมใส่ fuse tap เข้าไปที่รถนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะลอง ground ดูว่า ground มันโอเคไหม นะครับเพราะตอนแรกที่ผมต่อเนี่ย ground ไม่โอเคมันใช้ไม่ได้ นะครับโอเคเรียบร้อย อ่า on ตัวนี้ ติดไหม นะครับตอนนี้ยังไม่ติดนะ on รถเลย on รถติดไหม อันนี้ไม่ติดนะครับแสดงว่าหันข้างบนไม่ใช่ ผมหันข้างล่าง หันข้างล่างนะครับ ปึ๊บ อ่า สังเกตไหม ติดแล้วนะใช่ไหม ผมปิดไฟบนหัวมันมองไม่เห็น เห็นไหมติดแล้วนะ ไหมครับ ปึ๊บเอาออกดับนะ
สวัสดีค่ะคุณอันคุณหนิง
อ่า
ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี
เรียบร้อย เห็นไหมนี่ก็ดับนะครับเพราะฉะนั้น ในตำแหน่งที่ใช้ก็คือตำแหน่งนี้นะครับผมให้ดู ก็คือตำแหน่งนี้ก่อนจะเข้าสวิตช์ตรงนี้ได้คงต้องถอดฝาข้างก่อนนะดูจากคลิปที่ผมทำเมื่อตอนต้นนะถอดตัวยางออกมาเรายึดตรงนี้ เป็นกาวของรถนะครับไม่อยากไขจุดอื่นเดี๋ยวมีปัญหาเอาจุดที่มันไม่มีนี่แหละนะครับ อ่ะแล้วผมก็จะไข ให้แน่น นะครับ อีกทีหนึ่งอ่ะ ปึ๊บ นะครับ นะครับ อ่ะให้ดู นะครับประมาณนี้ นี่เห็นไหมผมยึดตัวกราวนะครับเข้าไปเรียบร้อยแล้วนี่ตรงนี้ นะครับเรียบร้อยแล้วก็ตำแหน่งฟิวส์ต้องหันหัวลงแบบนี้นะ เพราะว่าถ้าหันขึ้นนี่ใช้ไม่ได้นะครับมันเป็นวิธีการต่อฟิวส์นะ นะครับ หันหัวลงแบบนี้ นะประมาณนี้แล้วเราต้องหันหันคว่ำแบบนี้นะครับจากเมื่อกี้ที่ผมลองนะ นะครับอันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้ว ปึ๊บ นะครับ ลองให้ดู ปึ๊บผม on เอ ซี ติดแล้วเห็นไหม พร้อมใช้นะครับ เรียบร้อยแล้วส่วนสายไฟที่เราดึงกันมาเมื่อตอนต้นนะคราวนี้ผมจะเก็บงานแล้ว นี่ม้วนไว้เป็นขยุกเลยเห็นไหม ตอนนี้ก็จะแก้แล้วนะ แก้เดี๋ยวผมดูผมไม่เห็นจอ อ่ะโอเคเนี่ยขยุกเลยไหมขยุกขยุยเลย นี่คือสาย ยู เอส บี นะครับที่ดึงมาจากตัวกล้องนะคราวนี้เราจะเก็บงานแล้วนะครับผมก็จะ ม้วน เก็บงานซะหน่อย นะครับให้มันสวยหน่อย นะ ประมาณนี้ แล้วก็เอา cable tie นะครับ ล็อกสายไป ดูว่า cable tie ผมหายไปไหนละ ตัวเล็กๆนะครับล็อกสายไปมันจะได้ดูสวย นะครับ ประมาณนี้นะ cable tie ล็อกไปโอเค นะครับเรียบร้อยตัดสายซะหน่อย ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะเราก็มาต่อตัวพอร์ต ยู เอส บี ของเรานั่นแหละ นะครับเข้าไป ปึ๊บ นี่แค่นี้เห็นปะ เสร็จเรียบร้อยปั๊บถามว่าพร้อมใช้ยังเนื่องจากผมไม่อยากให้มีเสียงนะ เดี๋ยวผมเอา cable tie ละอีกชุดหนึ่ง ถึงไหม ไม่ถึงไม่เป็นไร ผมไม่อยากให้มีเสียงผมก็เลยจะใช้เทป นะเพื่อทำให้มันแบบว่าซอฟ เวลาแบบมันกระเทือนอะไรเงี้ยจะได้ไม่มีเสียงดังก็แก๊กก็แก๊กให้น่ารำคาญนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะผม ผมตัดก่อนแล้วกันนะ ผม ตัดออกมาก่อน ปึ๊บนี่ประมาณนี้ แล้วผมก็ ม้วนให้เรียบร้อย มันเป็นเท้ามันเป็นเทปสองหน้าอยู่แล้วนะก็ง่ายนะครับพันไปเลย นะครับมันก็จะได้แบบ ไม่มีเสียงดังไง งั้นเวลารถมันสะเทือนใช่ไหมมันก็แก๊กแก๊กแก๊ก ครับนี่ ประมาณนี้ เห็นไหม เรียบร้อยนะครับ โอเคเก็บงานอีกหน่อยดีกว่า ครับประมาณนี้นะ นิดเก็บอีกนิด มันจะได้ดู เนียนๆตาหน่อย ครับประมาณนี้ ตัดไป ปึ๊บ อืมร้อยนะครับเห็นไหม ผ่านเสร็จแล้วเสร็จแล้วเราก็ยัดเก็บแค่นั้นแหละ จบแล้ว ง่ายรวดเร็วทันใจ ไว้ประมาณนี้แล้วกันข้างบนหน่อย หรือจะไว้ข้างล่าง ไว้ฝั่งนี้แล้วกันติด ติดไอตัว ตัวนี้ล็อกเกอร์แบบวะเหมือนจะติดเลยนะก็เอาไว้ข้างบน นะครับไว้ข้างบนประมาณนี้ อืม นะครับจะได้ไม่ติด ส่วน ตัวนี้ เราก็ ยัดจับเข้าไปได้เลยครับนี่ ประมาณนี้ ดันสลักเข้าไปนะครับแล้วก็หูสองอันนี้บีบ แล้วยัดเข้าไป เสร็จแล้วเห็นไหม เรียบร้อย นะครับแล้วก็ที่เหลือคือเราประกอบชุดฝาข้างตัวนี้เข้าไป นะครับก่อนที่เราจะปิดชุดยางนะ ร้อย โอเคแล้วก็ดันล็อก เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็ล็อกชิ้นงานที่เป็นยางตัวนี้นะครับเข้ากับประตู ไล่ไป เอามือเนี่ยครับกดไล่ไป เอาให้ชัวร์นะว่าแน่นนะ งั้นน้ำเข้านะครับ เนี่ยเอามือลูดไปด้วย ปึ๊บโอเค แล้วนะครับ เสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ใช้งานได้ถูกไหมเป็นแม่เหล็กนะครับ งานติดตั้งก็เสร็จแล้ว เราเก็บสายหมดแล้วนะครับ เสร็จแล้ว มาดูต่อนะครับ ตอนนี้ผมจะ on เอ ซี นะ เดี๋ยวผมจะ on เอ ซี นะครับ พอ on ปุ๊บ กล้องจะติดเลยนะดูนะ เห็นไหม
There is a new parking surveillance video.
ตอนนี้ตัวกล้องเนี่ยมันก็ทำงานแล้วเห็นไหมนะครับ ไฟเลี้ยงปกติใช้งานได้นะครับ นี่อย่างที่เห็นเลย นะ สายเนี่ยถูกอ้อมขึ้นมาจากนี้ สายอ้อมขึ้นมาจากตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไป
สวัสดีค่ะคุณนานคุณหนิง ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี
ตรงนี้เนี่ย อ้อมขึ้นไป ตรงนี้นะครับ ลอดไปแล้วก็ยาวมา เข้ามาทางนี้นะครับแล้วเข้าเสาเหมือนเดิมนะครับ ผมย้ายตำแหน่งกล้องนะ เนื่องจากว่าของเดิมที่อยู่ตรงนี้ปรากฏว่าไม่ work นะครับ เพราะมันรู้สึกว่าบังทัศนวิสัย เพราะตอนแรกผมพยายามจะหลบไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ยตัวกล้อง ของตัวรถนะครับ เพราะว่ามันติด ก็เลยมาติดอยู่แถวๆนี้ ตามคลิปเมื่อตอนต้นนะ ก็ไม่ work นะครับ ผมก็ย้ายนี่มาอยู่นี้ แล้วก็สายไฟมันลอดได้อยู่แล้วเห็นไหมงานเนียนเลยเนี่ยผมให้ดู ตามนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ เป็นอะไรที่แบบ ก็ง่ายไม่ยากนะครับสำหรับการติดตั้งเห็นไหม งานก็เนียนๆฝาครอบก็ปกติเห็นไหม ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับ ก็ฝากไว้แล้วกันครับสำหรับ Easy Easy หกสามเก้าห้า นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ไปไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ทราบผมมีการอัปเดตคลิปแล้ว วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ